ค่ะขอบคุณพระเจ้าเกือบมาโรงพยาบาลไม่ถูกนะ แค่สองอาทิตย์ที่ไม่ได้มาทางคดเคี้ยวแล้วก็รู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงนะคะขอบคุณพระเจ้าจะเห็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นที่นี่นะคะ ค่ะเขาจะเองนำหัวข้อที่บอกว่าพอใจในทุกสถานการณ์ความหมายก็คือว่า มันเป็นการตัดสินใจที่เราเองจะมีความสุข ในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงในโลกที่วุ่นวายกับสิ่งที่เราเองไม่พึงประสงค์นะคะความพอใจคือการตัดสินใจ ที่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงนี้นะคะดังนั้นเองเนี่ย อาจารย์เปาโลได้พูดคำนี้ เป็นคำพูดที่อยู่ในพระคัมภีร์ซึ่งเริ่มต้นนะคะเจ้าเองเพิ่งกลับมาจากกรีซนะคะได้อิทธิพลได้รับความรู้ใหม่นะคะเพราะเนื่องจากว่าที่นั่นเป็นที่ที่เป็นศูนย์รวมของนักปรัชญา จึงเข้าใจว่าทำไมอาจารย์เปาโลได้รับนิมิตให้ไปมาซิโดเนียมากกว่าที่จะประกาศในในเอเชีย ขณะที่อาจารย์เปาโลประกาศในเอเชียก็คือในแถบตุรกีเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกว่าอย่าอยู่ที่นี่ต่อแล้วก็ให้ไปยังข้ามฝั่งข้ามทะเลไปยังมาซิโดเนียเพื่อที่จะประกาศและจุดยืนเหล่านี้ค่ะอาจารย์เปาโลเป็นคนที่ให้ความคิดและจุดยืนและนักปรัชญาที่นั่นเก่งมากใช่ไหมคะถ้าเรารู้จักนักปรัชญากรีกถ้าเราจะเรียนรู้นะคะดังนั้นเองเนี่ยจึงเรียนรู้ว่าเราเองจะเข้าใจพระคัมภีร์ในบริบทนี้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นว่าการใช้ปัญญากับความกล้าหาญที่จะก้าวข้ามอุปสรรคที่อยู่รอบข้างตัวเราโดยที่เราเองไม่ต้องการไม่อยากจะเผชิญแต่สิ่งเหล่านี้พาเราก้าวข้ามได้ยังไงนะคะดังนั้นเองเนี่ยความพอใจเนี่ยมันไม่ได้มาโดยอัตโนมัติ เราต้องเรียน อาจารย์เปาโลเขาจะเรียนที่จะเรียนรู้ที่จะเผชิญเรียนรู้ที่จะพอใจในทุกสิ่งที่จะที่อยู่ข้างๆนะคะดังนั้นเองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราพอใจกับบรรยากาศที่มันดีอยู่แล้วทุกอย่างมันพร้อมเราพอใจนั่นเป็นเรื่องปกติ แต่ในความหมายของอาจารย์เปาโลก็คือเราพอใจในเหตุการณ์ที่เราเองไม่พึงประสงค์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยูไดโมเนียเป็นคำพูดที่นักปรัชญาอริสโตเติลเป็นคนพูดไว้นะคะเมื่อเราเองไปในเมืองเทสโลนิกิมีรูปปั้นนะคะมีประติมากรรมของอริสโตเติล เมื่อเขาจะเองไปที่นั่นก็ดีใจมากก็รีบไปดูเขาไปจับที่เท้าแต่ปรากฏว่าที่หัวแม่เท้าของอริสโตเติลเนี่ย ถลอกหมดเลยนะคะมีคนไปจูบที่นั่นเยอะคิดว่าสมองของอริสโตเติลเนี่ยมันจะไหลซึมผ่านมาที่หัวแม่เท้าและมายังเราทุกคนนะคะแต่สิ่งที่เป็นแนวคิดของอริสโตเติลที่นั่นก็คือว่ายูไดโมเนียความหมายคืออะไรคะ ความหมายคือความสุขสบายหรือความสงบสุขด้านจิตวิญญาณที่เน้นเกี่ยวข้องกับภายในมากๆนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ภายนอกแต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ภายในนะคะเขาพูดถึงการเจริญเติบโตการรุ่งเรืองความสุข ที่มันเกิดขึ้นตามเหตุการณ์หรือสุขภาวะที่ดีทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณรวมกันทั้งหมดเป็นก้อนเดียวกัน ถ้าในภาษาของพระคัมภีร์เราจะเรียกว่าชาโลม ใช่ไหมคะภาษาฮิบรูจะบอกกันชาโลมคือองค์รวมของเราทุกคนเนี่ยมีความสุข และยิ่งไปกว่านั้นถ้าภาษาของ psychology จะบอกว่าเป็น flow ความหมายคือสภาวะที่ดีที่สุดของชีวิตที่เราเองพร้อมจะเผชิญกับอะไรทุกๆสิ่งนะคะดังนั้นเองเนี่ยความคิดเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนเหรออริสโตเติลคิดได้ยังไง คนเหล่านี้แสวงหาความหมายของชีวิตว่าอะไรทำให้เรามีความสุขได้สิ่งที่อยู่ภายนอกหรือสิ่งที่อยู่ภายในมีเรื่องเล่าอย่างนี้ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเองครุ่นคิดก็คือว่ามีพ่อค้าที่ร่ำรวยมากของเมืองนั้นนะคะเขามีธุรกิจคือการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศใช่ไหมคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยสินค้าของเขามหาศาลมากๆอยู่ในเรือทั้งหมดและปรากฏว่าเรือลำนั้นเนี่ยมีอุบัติเหตุและมันจมลงหมดเลย จากการเป็นเศรษฐีเนี่ยกลายเป็นยาจกในพริบตา นะคะไม่ง่ายเลยสำหรับการที่จะเผชิญกับความตกต่ำและการสูญเสียทั้งหมดนะคะดังนั้นเองเมื่อมีโอกาสได้พูดคุยเขาจึงมีโอกาสค้นหาความหมายจริงๆว่าความสุขมาอยู่ ภายนอกจริงไหมสิ่งที่เราเองกำลังเห็นอยู่วันนี้หรือมันมาจากข้างในเราเองควรจะก้าวข้ามมันได้ยังไงนะคะดังนั้นเองเนี่ยคำว่ายูไดโมเนียมันจึงมีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆความหมายก็คือว่ามันเป็นองค์รวมของชีวิตที่เป็นสุขภาวะที่ดีทั้งหมดมันเป็นเรื่องของภายในที่กำลังเปล่งออกมาจากข้างนอกแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่แต่ว่าข้างในเราเองยังสามารถพอใจและก็มีความสุขได้นะคะ อาจารย์เปาโลใช้คำว่าข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพอใจนะคะชีวิตคือการเรียนรู้ ชีวิตคือการมีประสบการณ์กับหลายๆสิ่งที่เราเองต้องเผชิญกับทุกๆสิ่ง มีสามสิ่ง ที่นักปรัชญาได้อธิบายความหมายของเปาโลซึ่งเป็นแนวคิดแรกที่พูดถึงเนี่ยอาจารย์เปาโลอาจจะบอกว่าไม่ได้พูดถึงมากอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ด้วยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลัง แต่นักปรัชญาได้ได้ตีความหมายตรงนี้ค่ะมาขยี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเผชิญได้ยังไงเขาพูดถึงสามสิ่งที่เป็นสามเหลี่ยมที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะสิ่งแรกก็คือว่าเราต้องรู้จักภารกิจรู้จักหน้าที่ของเราเองความสุขมันเป็นสิ่งเดียวที่เราเองควบคุมด้วยตัวเองได้ ไม่สามารถคาดหวังว่าคนนั้นจะให้เราสถานการณ์ต้องเป็นแบบนี้คนนั้นจะต้องเป็นคนที่หยิบยื่นให้ เราถึงจะมีความสุขความสุขคือความสุขคือตัวเราเองเป็นเป็นภารกิจของเราเองที่เราเองต้องสามารถเติมเต็มเองได้ที่ไม่ขึ้นอยู่กับคนอื่นๆมันตรงกันข้ามกับเราใช่ไหมคะ ของเราไม่ใช่ใช่ไหมคะถ้าเราถ้าลูกเราดีมากๆโอ้เราจะมีความสุขถ้าประสบความสำเร็จนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเราจะมีความสุขใช่ไหมคะถ้าทุกอย่างเหตุการณ์มันดีมากเราจะมีความสุข แต่สำหรับ อริสโตเติลแล้วบอกว่าไม่ใช่ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบุคคลใดๆความสุขคือการกำหนดด้วยตัวเองว่าเราเลือกที่จะมีความสุขไหมนะคะเราเลือกที่จะพอใจไหมเราเลือกที่จะพอดีกับมันไหมนะคะอันนี้คือสิ่งแรก สิ่งที่สองก็คือว่าให้เราเลือกว่าแยกแยะระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เขายกตัวอย่างเรื่องของเรือสินค้า นะคะที่คนที่เป็นเศรษฐีที่ทำให้เรือมีอุบัติเหตุเขาเลือกไม่ได้ว่าเรือนั้นอย่ามีอุบัติเหตุและอย่าจมเขาเลือกไม่ได้เมื่อมันมีพายุพัดแรงๆและหินโสโครกมันโผล่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรือมันก็แคลกลงไปนะคะมันเราไม่สามารถควบคุมได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือว่าเราจะทำยังไงหลังจากนี้ที่เราเองจะไปต่อกับชีวิตได้ บางทีชีวิตของเราเองวางอยู่บนสิ่งที่เราเองควบคุมไม่ได้ แต่หน้าที่ของเราไม่ได้เป็นแบบนั้นหน้าที่ของเราก็คือว่ามีอะไรที่เราทำได้ดีที่สุดณเวลานี้ที่เราเองจะสามารถเผชิญไปข้างหน้าพร้อมกับสิ่งที่เราเองมีพลังที่อยู่รอบข้างเราที่จะไปข้างหน้าต่อไปได้ นะคะและหลังจากนั้นอีกอันนึงก็คือการใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพในรูปแบบของตัวเองที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดนะคะดังนั้นเองเนี่ยถ้าเราเองรู้ว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไรเพื่อจะเกิดมาในโลกนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่และเราพาชีวิตของเราเองไปในรูปแบบที่ดีที่สุดตามแบบที่เราเองวางเอาไว้ทั้งหมดองค์ประกอบเหล่านี้จะพาเราไปถึงจุดที่ที่ยอดเยี่ยมที่สุด อาจารย์เปาโลเป็นคนนั้นใช่ไหมคะ อาจารย์เปาโลรู้ว่าเขาเองมาประกาศเขาเองถูกตั้งให้เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐถูกนำมาประมาณอย่างนี้ดังนั้นเองเนี่ยจึงเรียนรู้ในทุกสิ่งอาจารย์เปาโลจึงเรียนรู้ว่าชีวิตที่ตกต่ำและ อุดมสมบูรณ์คือชีวิตที่ตกต่ำคือการถูกดูถูก การถูกปฏิเสธการถูกไม่เป็นที่ยอมรับใช่ไหมคะการถูกที่คนอื่นเนี่ยกลัวแม้แต่คนที่เป็นคนที่เคยถูกข่มเหงเกลียดชังมาก่อนและวันหนึ่งกลับใจทุกคนรู้สึกว่าประหลาดมากกับคนคนนี้ เขาเรียนรู้ที่จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์อันนี้ไม่ไม่เป็นห่วงใช่ไหมคะถ้าคอลัมน์ฝั่งขวาเนี่ยเราสบายอยู่แล้วเราไม่ต้องเรียนรู้อะไรไม่ต้องใช้พลังอะไร แต่ฝั่งซ้ายคือสิ่งที่เราเองต้องเรียนมากๆเพราะเป็นสิ่งที่เราเองไม่ปรารถนาชีวิตที่อดอยากกับอิ่มท้องอดมื้อกินมื้อกับมีเหลือเฟือและเพียงพอเราเลือกอะไร อาจารย์เปาโลบอกว่าเขาเรียนรู้ที่จะความตกต่ำความอดอยากความขัดสนคือการขาดแคลนที่ไม่มีอะไรเลยนะคะแม้แต่ความตายกับการมีชีวิตก็เหมือนกันอาจารย์เปาโลบอกว่าในระหว่างสองสิ่งนี้ข้าพเจ้าเองเลือกนะคะถ้ามีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไรเห็นไหมคะเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยชีวิตของเปาโลเรียนรู้ว่า ภารกิจของตัวเองเพื่ออะไรและก็จะไปที่ไหนและก็ความสุขของตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์ภายนอกที่มันอยู่รอบข้าง ของเปาโลแต่เปาโลเลือกที่จะ ทำแบบของตัวเองที่ดีสุดพร้อมกับสิ่งที่เหมือนกับที่ อริสโตเติลได้ขยายความว่าเขาเองรู้ว่าเขาเป็นคนกำหนดความสุขด้วยตัวเขาเองเขาเป็นคนที่รู้ว่า เมื่อเขาเองอยู่ในคุกเขารู้ว่าเขาไม่สามารถแหกออกจากคุกได้และเขาไม่สามารถยืนประกาศเปล่าๆว่าเขาเองไม่ได้ผิดนะทำไมต้องจับเขามาอยู่ในคุกเขาไม่สามารถในบางสิ่งที่เขาเองไม่สามารถทำได้เขาเองสามารถที่จะอยู่กับเหตุการณ์เหล่านั้นได้นะคะ อาจารย์เปาโลใช้คำพูดว่าข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้านะคะ ในพระธรรมฟีลิปปีเนี่ยมีความยินดีถึงสิบหกครั้ง ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีข้าพเจ้าชื่นชมยินดีข้าพเจ้าชื่นชมยินดีมีสิบหกครั้งในสี่บท เป็นพระคัมภีร์ที่สั้นมากแต่มีความยินดีที่เยอะมากแต่ขณะที่อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายเนี่ยอยู่ในคุก อยู่ในคุกจะมีความยินดีได้ยังไงอันนี้คือคุกที่เราไปเห็นมาใช่ไหมคะ คุกที่เราไปเห็นมาเป็นคุกอย่างเงี้ยค่ะ แหกไม่ได้เลยนะคะแหกไม่ได้ยังไงเพราะว่ามันเป็นหินทั้งนั้นเลยมันแข็งมากๆใช่ไหมคะมันมีพลังมหาศาลเลยแล้วก็มีเหล็กที่กั้นอยู่ซึ่งไม่สามารถและมีผู้คุมอยู่ด้วยซึ่งไม่สามารถแหกได้ แต่สิ่งที่เปาโลทำได้ตอนนั้นก็คืออะไรคะ มีคนที่นั่งอยู่ในเรือนจำเป็นคุกที่แคบๆแต่เปาโลกับซีลาสเมื่ออยู่ในเรือนจำทำอะไรนะคะ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าคนในตรงนั้นก็ได้ยินหมด ความหมายก็คือว่า คุกไม่สามารถเอาความยินดีของเปาโลไปเลยเหตุการณ์เลวร้ายความไม่ยุติธรรมไม่สามารถเอาความยินดีออกไปจากเปาโลได้ดังนั้นเองเนี่ยความยินดีความชื่นชมยินดีหรือความพอดีหรือความสุขใจที่อยู่ข้างในไม่มีอะไรขวางกั้นได้เลยนะคะไม่มีอะไรขวางกั้นได้เลยและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสายตาแห่งความเชื่อของเปาโลก็คือว่าเขารู้ว่าพระเจ้าสร้างเขาเพื่ออะไรและเขาเองต้องเผชิญอะไรบ้างและสิ่งที่เขาควบคุมได้คืออะไรและสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้คืออะไรดังนั้นเองเนี่ยแม้เขามีพระเยซูคริสต์แต่เขาไม่มีอะไรแต่เขาเหมือนกับมีทุกอย่าง ดังนั้นเองอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คำว่าข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ ไม่ใช่เพราะตัวเขาเองนะตัวเขาเองก็ต้องต่อสู้เขาเรียนความหมายก็คือเขาเรียนที่จะพอใจ เรียนที่จะพอดี มันไม่มีใครหรอกค่ะที่รับกับเหตุการณ์เหล่านี้ได้แต่มันการมันเกิดการฝึกฝนทีละนิดทีละนิดทีละนิดและหลังจากนั้นเราจะแกร่งขึ้นเราจะมีกำลังขึ้นเราจะเข้มแข็งขึ้นและหลังจากนั้นเหมือนกับเราเองหยั่งรากลงไปถึงจิตวิญญาณทำให้เรามีน้ำพุแห่งชีวิตที่มีพลังมันพุ่งออกมาเช่นเดียวกันดังนั้นเองเมื่อรากของชีวิตเปาโลเนี่ย ถูกวางไว้ที่พระเยซูคริสต์มันจะมีพลังเสมอทำให้เขาเองสามารถความทุกข์ยากแค่ไหนความเจ็บปวดแค่ไหนการถูกปฏิเสธแค่ไหนเขาเองสามารถเรียนรู้ได้นะคะ วันนี้เราทุกคนล้มลงเพราะเนื่องจากว่ามีบางสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราเองตั้งใจ เราเองท้อแท้เพราะเนื่องจากว่าเราตั้งเป้าหมายไว้แต่เราไปไม่ถึงมัน บางทีเราเองอาจจะถูกหักหลังเราอาจจะผิดหวังมากกว่าเราเองสมหวังเราเองไม่สามารถไปถึงตรงนั้นได้ แต่ถ้าพลังอยู่ข้างในเราเองไม่มีพลังพอที่จะขับเคลื่อนนะคะทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันยากไปหมดเลยที่เราเองไม่สามารถไปต่อไปได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์เปาโลเขาใช้คำว่าพอใจ ความพอใจหรือความพอดี นักปรัชญาคนนี้อริสโตเติลก็เหมือนกันเขาใช้ว่า golden mean คือค่าเฉลี่ยที่เป็นกฎ ค่าเฉลี่ยที่ดีที่สุดอะค่ะมันคือความพอดี มันคือความพอใจ ดังนั้นเองเนี่ยสถานการณ์ทุกคนเนี่ยไม่เหมือนกันไม่มีใครทุกคนที่เหมือนกันนะคะแม้เราเองจะปีนป่ายไปถึงจุดที่เราเองต้องการเหมือนกัน โลกวันนี้เขาพยายามจะสื่อว่าใครมั่งมีกว่าใครใครรวยกว่าใครอวดใช่ไหมคะเราพยายามจะทำอย่างนั้นซึ่งแต่ละคนแตกต่างกันแต่ที่นี่บอกว่าการที่อยู่ในจุดที่พอดีที่สุดพอใจที่สุดนั้นมันอยู่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าแต่ละคนจะไปถึงไหนเขายกตัวอย่างบอกว่าความกล้าหาญเป็นความพอดีระหว่างความบ้าบิ่นกับขี้ขลาด ถ้าเราบ้า บ้าบิ่นก็คือมุทะลุมากๆมันก็ไม่ใช่ความพอดีขณะเดียวกันเราขี้กลัวมากๆขี้ขลาดมากๆมันก็ไม่ใช่ความพอดีเช่นเดียวกันแต่ความกล้าหาญมันอยู่ตรงกลาง เขาบอกอย่างนี้ว่าความโกรธเนี่ย ถ้าเรามองความโกรธอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่ไม่มีความโกรธเลยเนี่ยเราจะเฉยแฉะมากๆไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีความรู้สึกอะไรเลยแต่ถ้าโกรธมากๆเนี่ยเป็นอันตรายมากๆใช่ไหมคะมันพร้อมจะเผาเรามันพร้อมจะทำลายเราแต่ความโกรธที่มันมีความรู้สึกขับเคลื่อนให้เราเองมีโอกาสทำบางสิ่งที่ดีเยี่ยมเนี่ยมันดีมากๆนั่นคือ golden mean หรือความพอดีใช่ไหมคะเงินก็เช่นเดียวกันที่เราเองจะถูกสอนว่าเงินอาจจะเป็นสิ่งที่ในในความหมายของพระคัมภีร์บอกว่าอย่ารักเงินความหมายก็คือว่าเงินมันเป็นสิ่งที่ดี แต่บางทีถ้าเรามากเกินไปมันทำให้เรา เอียงไปอีกข้างหนึ่งมันเห็นแก่ผลประโยชน์มันทำทุกอย่างเพื่อเราทิ้งสุขภาพเราทิ้งความสัมพันธ์เราทิ้งทุกอย่างเพื่อเงิน แต่ ในเวลาเดียวกันถ้าเงินถ้าคือความพอดีคือเงินคือคุณค่ามากๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตต่อพันธกิจต่อความสัมพันธ์ต่อองค์กรต่อทุกๆอย่างอันนี้คือความพอดี นั่นหมายความว่าในชีวิตของคนเราเนี่ย เราต้องหาค่าเฉลี่ยของความพอดีของแต่ละคนที่แตกต่างกันใช่ไหมคะอะไรคือจุดที่พอดีสำหรับเรา ดังนั้นเองเนี่ยคำนี้อธิบายอย่างนี้ว่าคือการค้นพบความสุขในแบบฉบับของตัวเอง อาจจะไม่เหมือนกันเราอาจจะมีเงินไม่เหมือนกันเราอาจจะมีการศึกษาไม่เหมือนกันเราอาจจะมีฐานะไม่เหมือนกันเราอาจจะมีหน้าตาไม่เหมือนกันแต่ความพอใจของเราคืออะไร อะไรคือการค้นพบความสุขในแบบของตัวเองที่บอกว่าเป็นสภาวะภายในเป็นสภาวะภายในจิตใจและจิตวิญญาณซึ่งได้มาจากการใช้ชีวิตด้วยวิถีทางที่เหมาะสม นั่นคือความพอใจและความพอดี อาจารย์เปาโลถ้ามีคนบอกว่าข้าพเจ้าพอใจที่อยู่อย่างนี้ทุกคนจะบอกโหเปาโลนี่แย่มากๆเลยมักน้อยมากๆชีวิตถ้ามีคนแบบเปาโลเนี่ยโลกมันคงไม่เจริญไม่ต้องพัฒนาอะไรใช่ไหมคะแต่สำหรับเปาโลแล้วมันดีที่สุดในจังหวะที่เขาเองเป็นและมี ดังนั้นเองเนี่ย คำว่าพอใจจึงเป็นคำที่มีคุณค่าคำว่าพอดีจึงเป็นคำที่มีพลังมากๆและที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ง่ายที่เราจะพอใจและพอดีในสิ่งที่เราเองกำลังบอกว่ามันใช่ ถ้าเราไม่มีกำลังหนึ่งที่อย่างลึกไปในถึงจิตวิญญาณเนี่ยมันยากมากๆที่เราเองจะไปถึงนะคะอาจารย์เปาโลได้ใช้คำว่า คำขึ้นต้นของเปาโลในพระธรรมฟีลิปปีบอกว่า ข้าพเจ้าปรารถนาจะให้ท่านรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้นคือหรือวิบัติหรือเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้นเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐแพร่ขยายออกไป ฉะนั้นจึงเป็นที่รู้กันในหมู่ผู้ ผู้คุมประจำกองบัญชาการทั้งหมดและคนอื่นๆทุกคนว่าข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้นก็เพื่อพระคริสต์ และพี่น้องส่วนมากก็เกิดความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าจากการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขัง และพวกเขามีความกล้ามากขึ้นที่จะกล่าวพระวจนะโดยปราศจากความกลัว อัศจรรย์มากๆอัศจรรย์ยังไงคะ อาจารย์เปาโลบอกการติดคุกของเปาโลเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรนะไม่ได้เป็นความเลวร้ายไม่ได้เป็นการลงโทษไม่ได้เป็นความโชคร้ายมันไม่ได้เป็นความแย่แต่อาจารย์เปาโลมองว่าการถูกจำคุกเนี่ยมันเป็นเหตุทำให้พระกิตติคุณขยายโดยที่เปาโลไม่ต้องพูด เมื่อแผ่นดินไหวใช่ไหมคะ ประตูคุกมันเปิดทุกคนคุณจะหนีออกไปหมดแต่เปาโลยังร้องเพลงยังยังยังอยู่ในคุกแล้วก็ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่หรือที่หนีไป ดังนั้นเนี่ยคนเฝ้าคุกจึงรู้ว่า เหตุการณ์นี้มันเลวร้ายมากๆเขารู้สึกว่าเขาจะเขาทำผิดแล้วแล้วก็ คนที่อยู่ในเรือนจำหนีไปหมดแล้วแต่ทุกคนยังอยู่ครบ อันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่เปาโลยังมองว่าเมื่อเปาโลเองสามารถ อยู่ท่ามกลางเหตุการณ์ที่เลวร้ายนี้พระเจ้ากระทำให้ทุกอย่างเกิดเป็นผลดี นะคะในมุมมองของความพอดีและความพอใจเราไม่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นไปดังใจที่เราเองต้องการได้แต่การ วิเคราะห์การตรึกตรองการใคร่ครวญด้วยพลังจากข้างในทำให้เราเรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งดีที่เกิดขึ้นท่ามกลางเรานะคะ ก็จะเป็นพยานนิดนึงเนื่องจากเพิ่งกลับมาจากกรีซมี เรื่องสุดท้ายที่ในคนในทริปยังไม่รู้ก็คือว่า เขาจะเองเชิญอาจารย์เอสราโมทนาพระคุณไปเป็นวิทยากรในการบรรยายครั้งนี้ อาจารย์เพิ่งซื้อคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง ช่วงงาน ไอทีหรือคอมมาร์ทสักอย่างหนึ่งนะคะต้นต้นต้นเดือนนี้นะคะและหลังจากบอกว่าผมจะเอาคอมตัวเนี้ยไปที่ กรีซด้วยนะคะก็คือซื้อหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะไปกรีซ เมื่อไปแล้วก็ทุกอย่างก็ปกติดีนะคะวันที่กลับเนี่ย อาจารย์คงจะรีบมากนะคะคงอยากจะกลับบ้านมากๆแล้วเราคงเหนื่อยมากแล้วนะคะก็เข็นเข็นรถเป็นคนไปส่งอาจารย์ในพจน์ตัวเองจอดรถไปที่สนามบินบอกอาจารย์โอเคเราสตาร์ทรถละเคลื่อนรถนิดหน่อยแล้วอาจารย์เอาของขึ้น อาจารย์เอากระเป๋าของตัวเองขึ้นหมดเลยยกเว้นคอมพิวเตอร์และเป็นแล็ปท็อปที่อยู่ในตะกร้า อาจารย์ไม่รู้ค่ะจะไปถึง ส่งส่งอาจารย์ที่บ้านอาจารย์บอกว่าแล็ปท็อปผมอยู่ไหน ฮะ แล็ปท็อปผมอยู่ไหน สุดท้ายก็รู้ว่าไม่ได้เอาขึ้นมาจากตะกร้ารถที่เราเข็นไปที่รถ เขาจะบอกไม่เป็นไรอาจารย์อยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะกลับไปดูที่สนามบินให้แล้วจะดูว่า มันยังอยู่ไหม หน้าอาจารย์กังวลมากแต่สักครู่หนึ่งอาจารย์พูดคำพูดหนึ่งที่น่าเอ็นดูมากบอกว่าอาจารย์ครับ อาจารย์ไปดูแต่ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นคำพูดที่เหมือนกับไม่เป็นไรพร้อมแล้วที่จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ไม่เป็นไรนะครับถ้ามันไม่เจอนะคะ ระหว่างนั้นเราติดต่อนะคะติดต่อไกด์ของเราว่าช่วยเช็คนิดนึงว่าเราจอดรถตรงนี้ยังอยู่ไหมนะคะเขาก็ให้เบอร์มาแล้วมีการสำรวจและถามว่าเราจอดรถกี่โมงออกกี่โมงทุกอย่างไป อัศจรรย์มากทุกอย่างยังจอดอยู่ที่เดิม รถทุก รถเข็นของเรายังอยู่ที่เดิมของทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม แล้วขอบคุณพระเจ้า ที่ได้ของกลับคืนมา มันเป็นความยินดีอย่างหนึ่งแต่ข้าพเจ้าเองไม่ได้เรียนรู้ว่าของที่ได้มามันคืออะไรแต่คำพูดของอาจารย์เอสราที่บอกว่าอาจารย์ครับ ไม่เป็นไรนะครับถ้าหามันไม่เจอ คำนี้มันทำให้เราเองรู้สึกว่า โอเคอาจารย์ยอมรับมันอะไรก็ได้แม้คอมพิวเตอร์เพิ่งใช้ไม่ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เพิ่งซื้อมาในราคา สี่หมื่น บาทเพิ่งได้นะคะดังนั้นเองในชีวิตของเราเองอาจจะเจอแบบนี้บ้างในบางครั้งแต่ให้เราเรียนรู้ว่าเมื่อเราเองถึงจุดหนึ่งที่เราเองพึงพอใจและเกิดความพอดีจะมีการอัศจรรย์และก็มีพลังมากมายที่พร้อมจะเผชิญกับบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นข้างหน้าเรานะคะขอพระเจ้าทรงอวยพรเหนือพระธรรมพระเจ้าวันนี้และให้เราเองมีโอกาสได้เข้าใจเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเคล็ดลับของการเผชิญกับสิ่งที่อยู่เหนือเราที่เราเองควบคุมไม่ได้ให้เราเองพอใจกับสิ่งที่มีอยู่และขณะเดียวกันขอกำลังที่มาจากพระเจ้าให้เราเองเข้าใจและก้าวข้ามวิกฤตบางเรื่องหรือเหตุ เหตุการณ์บางอย่างที่เราเองไม่พร้อมจะเผชิญขอพระเจ้าทรงโปรดประทานกำลังให้กับเราในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน
ขอพระเจ้าประทานกำลังให้เราเลือกความพอใจ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ